เด็กๆคะวันนี้เราจะสอบอ่านนะคะ อ่านสะกดคำนะคะ เด็กๆในหน้าที่ 8 ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ เวลาที่เด็กๆสอบอย่างไรสอบแบบนี้นะคะ เด็กๆต้องอ่านแบบนี้นะลูกนะ ไล่จากคำพยัญชนะสระสะกดว่าอ่านว่านะคะ เด็กๆมองที่จอลูกเวลาที่เด็กๆสอบเด็กๆจะต้องชี้มือตามตัวชี้เมาส์ของคุณครูนะคะ เวลาเริ่มสอบเริ่มแบบนี้ลูกเริ่มที่อ่านคำก่อนนะคะ แล้วก็มาอ่านพยัญชนะอ่านสระอ่านสะกดว่าแล้วก็มาอ่านว่าอีกทีหนึ่งนะคะ เริ่มเลยตา ตออาตออาตา งา งออา งออา งา มา มออา มออา มา ขา ขออา ขออา ขา มี มออี มออี มี ดู ดออู ดออู ดู หู หออู หออู หู นะคะ ข้างล่าง ฝึกอ่าน มาดู หูกา งาดี มีขา ตามา แค่นี้นะคะ เด็กๆก็เสร็จเลยนะคะสำหรับการสอบอ่านในหน้าที่ 8 ง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกพร้อมกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยสอบกันค่ะ